สวัสดีเช้าวันพุธที่ 18 พฤษภาคม 65 ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk 5 Minutes a Day to Beat You Yesterday รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง Wealth ทั้ง 5 ด้วยเวลาเพียง 5 นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 20 พ่อมดทางการเงิน จอร์จ โซรอส อย่างที่ทุกคนทราบไปนะครับว่าจอร์จ โซรอสได้ติดอันดับนะครับนักลงทุนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ 6 อันดับแรกเลยนะครับ ในมุมนึงนะครับจอร์จ โซรอสเองก็ถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากรทางการเงินนะฮะเขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังต้มยำกุ้งนะครับปี 40 ถ้าสำหรับใครที่เกิดทันนะครับเขาเป็นนักลงทุนชาวอเมริกันนะครับแต่มีเชื้อสายชาวฮังการีครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ทางค่าเงินแล้วก็เป็นนักลงทุนในด้านหุ้นด้วยซึ่งครั้งหนึ่งนะครับฟอร์บเคยจัดอันดับให้จอร์จ โซรอสเนี่ยติดอันดับที่ 35 ของบุคคลที่รวยที่สุดในโลกเลยนะครับทรัพย์สินนี้เยอะมากครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าภาพลักษณ์หนึ่งของจอร์จ โซรอสเนี่ยนะครับ ในมุมของประเทศอังกฤษนะครับนอกจากจะเป็นอาชญากรทางการเงินของไทยแล้วก่อนหน้าที่จะมาถึงเมืองไทยเนี่ยนะฮะ เขาเป็นชายผู้ทำลายธนาคารแห่งประเทศอังกฤษนั่นเอง หรือถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเป็นอาชญากรทางการเงินผู้อยู่เบื้องหลังวิกฤตการเงินของอังกฤษ ซึ่งฉายาของเขานะครับก็คือ the man who broke the Bank of England นะครับนี่คือภาพลักษณ์ที่เป็นภาพลบอยู่ใครที่จะพูดถึงเรื่องจอร์จ โซรอสนี่ก็จะมีมุมหลักหรือมุมสำคัญเลยก็คือการที่เขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจพัง มีคนกล่าวกันว่าในช่วงเศรษฐกิจปี 2540 นะครับหรือตรงกับคศ 1997 เนี่ยนะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของโดมิโนเลยนะฮะ จึงทำให้ถูกล้อเลียนเลยนะครับว่าเป็นโลกต้มยำกุ้งเพราะว่าประเทศที่อยู่รอบๆเราก็โดนไม่แพ้กันครับซึ่งในครั้งนั้น เขาว่ากันว่าจอร์จ โซรอสนั้นได้ทำเงินไปประมาณ 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐ 3,000 ล้านเหรียญประมาณเท่าไหร่ล่ะครับก็คูณ 30 เข้าไปก็ประมาณแสนล้านนะครับ เป็นเงินไทย ซึ่งนั่นคือภาพลักษณ์ของจอร์จ โซรอสที่ผมเองก็เคยได้ยินมุมนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับว่าเป็นชายที่ทำลายค่าเงินไทยในวิกฤตต้มยำกุ้ง ก็คือจากเดิมที่1ดอลลาร์สหรัฐมีต้องใช้เงินไทยไปแลกแค่25บาทกลายเป็นว่าเราต้อง ใช้เงิน50บาทไปแลก1ดอลลาร์สหรัฐ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ mindset ก็คือสิ่งเดียวกันแต่คนอาจจะคิดไม่เหมือนกันเหมือนลูกเต๋าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไปดูลูกเต๋าอีกมุมนึงของจอร์จ โซรอสกันไหมครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจอร์จ โซรอสเนี่ย เป็นบุคคลผู้ใจบุญมากๆเลยนะครับเงินที่เขาได้มานี่ถือว่าบริจาคมากกว่าเงินที่เขามีอยู่ด้วยซ้ำไปครับ ถ้านับสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็จอร์จ โซรอสนี่มีการ บริจาคเงินเนี่ยนะฮะ เป็นสัดส่วนที่เกิน 50% อีกครับ wealth ของเขานะครับมีอยู่23 billion ฮะ แต่ปรากฏว่าเขาบริจาคไป18ครับเหลือไว้ใช้เองแค่5ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกใจฮะว่าเขาก็ติดอยู่ใน นะครับ ทำเนียบของบุคคลผู้ซึ่งบริจาคสูงสุดในทุกๆปีทุกๆสำนักครับ บิลเกตเนี่ยนะครับก็เป็นผู้บริจาคที่สูงสุดในโลกนะฮะก็คือ 35.8 วอร์เรน บัฟเฟตก็ติด นะครับอันดับของทำเนียบของผู้ที่บริจาคสูงสุดเช่นเดียวกัน ในขณะที่จอร์จ โซรอสนะครับ ปัจจุบันนี้สะสมไปสะสมมานี่บริจาคไป32 billion ฮะก็คือเยอะมากนะครับคือ32 billion ก็คือเยอะมากๆก็คือ1ล้านล้านนั่นเองนะฮะถ้าเทียบเป็นเงินไทย ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับจอร์จ โซรอสอายุก็เยอะมากแล้วนะครับอายุเท่ากับวอร์เรน บัฟเฟตเลยนะครับ แต่มีความคิดที่ ไม่โบราณนะครับแล้วก็ไม่ได้รังเกียจที่จะรับนะครับความรู้ใหม่ๆด้าน Bitcoin เข้ามาเขาเข้ามาเทรด Bitcoin ครับในขณะที่ตรงข้ามกันกับวอร์เรน บัฟเฟตเลยใช่ไหมครับวอร์เรน บัฟเฟตที่เขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับ Bitcoin เท่าไหร่ก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่มีค่าเลยในขณะที่จอร์จ โซรอสบอกว่า ไม่สนฮะคือฉันเทรดฮะฉันสนใจอย่างเดียวเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า คนที่มี mindset ที่ต่างกันก็สามารถที่จะมีความคิดเห็นทางด้านการลงทุนที่ต่างกันหรือเหมือนกันก็ย่อมได้เหมือนกันแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ต่างกันนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นมากๆเรื่อง mindset นะครับว่าบางครั้งเราฟังข่าวมาว่าจอร์จ โซรอสเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้แต่อย่าลืมว่าในมุมนึงเขาก็บริจาคเยอะมากเลยนะฮะก็เป็นคนใจบุญที่คอยให้ประโยชน์ให้โอกาสกับคนอื่นอยู่เสมอเพราะฉะนั้น mindset นี่ก็ต้องมองให้หลายๆมุมนะครับเราต้องพยายามฝึกเป็น mindset ของคนประเภทที่4นะครับเพราะว่า mindset ของคนประเภทที่4ก็จะทำให้เรา มีนะครับโอกาสในการที่เราจะสร้าง wealth ในอันต่อๆไปที่สูงขึ้นเรื่อยๆเพราะมันจะเป็นฐานสำคัญสำหรับการสร้าง wealth อื่นๆเช่นกัน วันนี้จบไปด้วย the biggest risk of all is not taking one เขาบอกว่า นะครับความเสี่ยงที่สูงที่สุดของทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็คือการที่เรานั้นไม่เสี่ยงอะไรเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการสร้างเวล สวัสดีครับ